เอาหั่น เลื่อยหญ้าตัดหญ้าพี่น้อง คนใหญ่ตัดหญ้า ยายจ่อยอีสานฝรั่งตัดหญ้าให้แม่ป้า ให้ป้าเป็นผู้กวาด หลานชายเป็นผู้ตัด พวกหนึ่งเป็นผู้โลกกาทางพุ่น อืม อืม นอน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  อืม เออคักเนาะคนใหญ่แม่ เอาข้าวเดียวเว้ย คนผู้ใหญ่นี่เฮ็ดอีหยังกะ บ่ได้นั่นเนาะบ่เป็นตานั่น บ่เป็นตานั่นบ่เป็นตาล่าน่ะแม่ลืมคิดพ่อว่า <laughs> บ่เป็นตาล่านั่นล่ะ คิดบ่พอพี่น้องจ๋ายายจ้อยลืมลืมลืมเว้าว่า บ่เป็นตาล่า อ๋อแม่ป้าเพิ่นหวะ แม่ป้าเป็นผู้โกย มื้ออื่นสิดำว่าซั่นว่า อืม เบิดน่ะ ก้ากะลกไว้เรียบร้อยแล้ว ขาดหัวโกนกับพ้องกันหอบให้ง่วยคุ้ยซ้ำกัน ทางพุ่นก็ได้ มื้ออื่นหวดกุบลงแขกดำหน้างานเดียวเนี่ย คนใหญ่ๆมันน่ะดึงเอาดึงเอาเนาะ มันละตัดดึงเอาดึงเอาในแห้งไหลาย คนผู้น้อยน่ะควาย <laughs> มันเลยแกล้งเอาแกล้งเอาแล้วคนผู้ใหญ่ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องจ้า นะ สี่โมงครึ่งสี่โมงแลงบ้านเฮาสิห้าโมงแล้วยามมื้อแลงพากันหาหญ้าเข้าบ้านบึ้มบั้มบึ้มบั้มพี่น้องเอ้ย ไทบ้านนั่นบ้านนอกเฮาเนาะหาหญ้าง่วยคุ้ย นี่สิกล้าขาดน่ะ กล้าขาดหัวโกนสิเนี่ย ว้า ขนาดกล้าขาดหัวโกนได้เป็นรถอยู่ <laughs> คักขนาดพี่น้องเอ้ยเออ กล้าขาดหัวโกนก็ได้เป็นรถ ได้หญ้าให้งัวเลยบัดนี้ อือ อ่ะ อ่ะยายเขียวขน บักคักเหรอ ฮะมันม่วนกับพี่แล้ว ยายเขียวได้หลายมือวะนี่พ่อสองมือวะ สองมือวะ กล้วยหลายตัวกล้วยแปด กล้วยแปดตัวบุญน่ะ อืม อืมเอาลงไป อืมเอ้ยคนใหญ่เนาะสมชื่อว่าคนใหญ่สมชื่อว่าบักยักษ์อีหลีล่ะ อืม <laughs> เลื่อย อัน เครื่องตัดหญ้าละน้อยก็คน
ยังบ่สู่แห้งเลยดอก
แม่น แห้งไงเฮ็ดเมื่อยว่าเป็นล่าว่าเป็นไวก็ไว แห้งน้อยๆได้แกงเลื่อยกับ หนักเลื่อยบัดนี้อืมว่ามันแกงเอาแกงเอาเปียงพุ่น พูดน่ะ อุ้ยคักสุดยอดเลยว่ะ แห้งคนหนุ่มพูน อืม พูน อ้าวผู้หอบก็หอบอ่ะ ผู้หอบก็หอบใส่ อืม ผู้ตัดก็ตัด เอา <laughs> ลมลม ลมลมน้ำลมกี่ตัว อ่า ไม่หยัง ว่าหยังก่อน อีมันอีมินว่าหยัง ที่ อ่ะ ผู้หอบก็หอบ ผู้ตัดก็ตัด ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้ยลมเย็นในยามแลงเนาะ เย็นสวยๆดีให้ลมไหม ลมโชยมาเย็นอยู่สวยๆเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นไดพญานัทน่ะ สู้บ่นี่สู้คือหมู่บ่ สู้ๆจะสู้เครื่องหมายสู้เป็นจั่งใด สู้มันกันน่ะ สู้กำลังเครื่องหมายสู้กันเอา เอา โอ้ยมันน่ะนายพี่น้องเอ้ยเหยียบน้ำโอ้ยบังซะกัน เออ โอ้ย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  ออก น้ำบักท่านนั่นแล้ว เออ น้ำผักหมผักหมน้ำพี่น้อง <laughs> เหยียบเหยียบผักหมน้ำ
ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่เข้ามากดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ยายยอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณค่ะดี